ครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ การรีวิวเหรียญนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับจะมีการรีวิวเหรียญ ขององค์รัชกาลที่9ของเรานะครับ เป็นเหรียญ5บาทนะครับ เป็นเหรียญครุฑ9เหลี่ยมนะพ.ศ. 2515นะครับ มาดูนะครับประวัติของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญโลหะ คูโปนิกเกิลนะครับ ประกอบไปด้วย ทองแดงนะครับ 75% นะครับนิกเกิล 25% นะครับ น้ำหนัก ประมาณ9กรัมนะครับ กว้าง27มิลลิเมตรหนา2มิลนะครับความหนา ด้านหลังและด้านหน้านะครับจะเยื้องกันครับ นี่ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง จะเยื้องกันครับ ขอบเรียบนะครับขอบเรียบ เก้าเหลี่ยมนะ ด้านหน้าส่วนด้านหน้าของ พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ระดับ พระอังสานะครับ พิมพ์พระพักตร์ เบื้องซ้ายนะครับนี่ครับ ตามที่ ให้เพื่อนได้ รับชมนะครับ ริมขอบบนซ้ายนะครับมี ตรงนี้นะครับ เป็นพระ นะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และริมขอบขวานะครับคือฝั่งนี้นะครับ จะพิมพ์ ด้วยว่ารัชกาลที่9นะครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังของครุฑนะครับ เป็นครุฑผ่านะครับครุฑผ่า เบื้องบนมีข้อความนะครับว่า รัฐบาลไทยครับพ.ศ. 2515 นะครับ เบื้องล่างจะมีข้อความว่า ราคา5บาทนะครับ มีลายกนกนะครับ ลายกนกอยู่ ระหว่างข้อความนะครับสองข้างนะครับ นี่ครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับมีการประกาศใช้ครับ เมื่อวันที่8 กุมภาพันธ์นะครับ2516นะครับ และก็เกิดมีปัญหานะครับมีการปลอมแปลงกันเยอะนะครับ ก็เลยมีการยกเลิกการใช้นะครับ ยกเลิกการใช้เมื่อวันที่19 ตุลา 2521 นะครับ ข้อมูลนะครับ ของเหรียญที่แท้นะครับ เหรียญแท้จำนวนผลิตก็อยู่ที่ 30,016,000 เหรียญนะครับ นะครับ ข้อมูลคร่าวๆนะครับสำหรับ เหรียญนะครับ เหรียญ5บาทครุฑ9เหลี่ยมนะครับพ.ศ. 2515 นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล นะครับ เบื้องต้นนะ ที่ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สำหรับข้อมูล เชิงลึกนะครับของเหรียญนี้ครับ ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ สวัสดีครับ